ตั้งขับมาแล้วเร็ว ตุ้มอะไรคะ ง่วงนอนใช่ไหมคะ ยังไม่ตื่นใช่ไหมคะ เพลียใช่ไหมคะ ตื่นแล้วบอกป๊าป๊านะคะ ตื่นมาแล้วมีแรงหรือยังคะ มาตอนนี้เราอยู่ที่ เซ็นทรัลโคราช
มาทำไมกูเบา เล่น
ป๋าจะบอกอะไรให้หนูกินอิ่มแล้วป๋าจะพาไปทางนู้นมันมีของเล่นอยู่
เปล่า
พร้อมไหมกินให้อิ่มก่อนนะคะ
เติมพลังก่อน
สู้ก่อนทำท่าสู้ให้ป้าดูก่อนสู้ โอเคเต็มตัวไปไหนกันคะ ไปไหนกันคะ ว้าว
ไปเลย จังได้ไปเลย
มีหุ่นยนต์บับเบิ้ลบีด้วย มีหุ่นยนต์บับเบิ้ลบี
ตรงนี้ไม่ใช่ของบ้านนอนไกลกว่า นะ
จางสวัสดีหน่อยเร็วอาจารย์ถามไปยิ้มให้ป้าก่อน
จะไปเขาต่อแถวอยู่
รอแป๊บนึงโอเค
ไป
ถ้าเกิดซื้อแบบครบทุกอย่างหรือว่า
โอ้ย มันไม่ได้หรอกยังต้องเอาตรงนั้นนะลูก เอาลูกเอาขันไปไว้ใกล้ๆเอาขันไปไว้ใกล้ๆ
เฮียหนู
ยังไม่ใช่จังเลย
อะไรวะ
เจ๊ก่อนผ่านเลยเลย ผ่านแล้วค่ะลูก ส่งไป ไม่ได้ทีละอัน
ทีละอันที
ลูก
ไม่ได้สักตัวอ๋อ
ไม่ได้ดีแล้ว
เอาเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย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 ว้าวนิดเดียว
เอาแก้วมาใกล้
เออเอาแก้วไปใกล้ๆเออ
ๆเก่งเลยครับ
เอาเดี๋ยวอันสุดท้ายนะสุดท้ายนะหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
โอเคพอแล้วโอเค
เป็นเยลลี่ผลไม้ฮะ ช่วงเทศกาลวันเด็กแห่งชาติปี 4 พฤษภาคมนะครับ ด้วยนะครับโอ5/1 โอ5/1นะครับว่าเรื่องอะไรก็ได้รวมถึงวันที่19
เนจางทำอะไรคะรอเล่นใช่ไหมคะ เล่นอะไรคะ ขับเรือไหมลูกขับเรือแบบนี้นะคะเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเรารอว่าเนเน่จะเล่นยังไงนะครับ
ไว้
เตรียมตัวลงพร้อมไหมสองคน ทีละคนทีละคนนะคะ จางรอก่อนนะอย่าเพิ่งลงนะ รอก่อนนะรอพี่เข้ามาก่อนนะ จางอย่าเพิ่งลงนะลูก โอเคยื่นบัตรให้พี่เขาก่อนยื่นบัตรให้พี่เขาก่อน จางรอตกน้ำรอตกน้ำ โอเคไปครับลุย ขับไปแล้ว ขับไปนู่นแล้ว จาง เนจางขับมาหาป้าหน่อย จาง จาง เนจางเขายิ้มไปแล้วว้าวหมุนตัวไปแล้วอย่างเท่เลย หมุนตัว ตั้งขับมาแล้วเร็ว ตุ้ม ตุ้ม นี่มีเหตุการณ์วุ่นวายนิดหน่อยนะครับรถเจิมหมด ตังขับมาหาป้าหน่อยลูกในตัง และนี่คือสภาพคนหมดเวลา โทษนะครับเดี๋ยวขอรับ ลูกเนี่ยครับ ให้น้องไอ้เพื่อนก่อน
มาเลยลูกมาเลย
ต้นนะครับขอรับลูกหน่อยครับ ขอรับลูกหน่อย เน่จังเน่จัง โอเคไปลง
คิวเหรอ ต่อคิวเหรอลูก
คิวนะรอบหน้าแล้ว
จริงเหรอ ว้าว
คนมันเยอะรอบหน้าก็ได้เล่นแล้ว
ว้าวเซ็นทรัลโคราชนะคะ
เรากำลังรออะไรอยู่ลูก รถแบทแมนเป็นยังไงคะ สีอย่างนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาขับกันนะลูกโอเคไหมบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย ค่อยแบบนี้ก่อน อะไรครับ
ถูกใจวัยรุ่นเลย
พร้อมขับยางพร้อมขับยางเตรียมตัวนะโอเคมาขึ้นแล้วนะ
โอ้ยถูกใจวัยรุ่นเลยป้าเกินแล้ว
พร้อมขับยางพร้อมขับยางเตรียมตัวนะโอเคมาขึ้นแล้วนะหนึ่งสองสาม
ไปไหนนะ
เราจะซิ่งหน้าเซ็นทรัลค่ะ
ว้าว รู้สึกหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมลูกอากาศหนาวไหมป้า
หนาวค่ะ
อากาศเย็นมากแล้วเนี่ย
แต่เราจะลุย
ลุยใช่ไหมลูกพูดสิ ยังรอคนให้ครบยัง
ถ่ายบรรยากาศรอบๆนี้
ว้าว ว้าวสวยมาก ไปยัง
พร้อมไหม
พร้อมไหมลูกเหยียบเลยป้าเหยียบเข้าไปแล้ว แม่ ว้าว ป้ามาดิ แตก จ้าง จ้างค่ะ
เราแจกไปแล้วเกือบ20,000 20,000กว่าใบเราแจก
มาแล้วพอแล้ว อะไรคะ
ผมก็รู้สึก แต่ผู้บริการ
ต่อคิวอะไรนะ จะไปฉี่อะไรรถไฟ เฮ้ย นี่ไงตรงไฟนี่ไง
ที่ว่าที่รักษา
ตรงนี้ มันจะคว่ำเนี่ย
จะไม่ได้ความ
โอ้ยมันเป็นลิงเหรอยังไงเนี่ย พอไหมลูก ไป
ไหนลูก เอาคันไหนคะเอาป้านั่งด้วยนะลูกป่ะ ไหนบอกป้าก่อนสนุกไหม โอเคเตรียมพร้อมนะลูกพร้อมไหมพร้อมนะ ไป เรากำลังจะนั่งรถไฟใช่ไหมคะ พร้อมไหมคะ จางบอกกล้องหน่อยเร็วพร้อมไหม ยิ้มชู2 นิ้วก่อน ไปลุย
สนุกไหมลูก
สนุกของเราไม่ได้อยู่แค่วันเด็กวันเดียว ที่เราสามารถเก็บไปใช้ เป็นที่เรียกว่า เราได้แจก ไปแล้วมูลค่าเกือบกี่บาท
ไประบายสีไปพาป้าไป
ดูแบบรถเรียนแบบนั้นก็ได้นะครับ
เอาวันไหนคะ
คุณเดี๋ยวเราไปดู
เอาอันไหนคะเธอ เอาอันไหนลูก โอเคบอกพี่เดินไปตรงนู้นเดินไปหาพี่
จะไปหาพี่กี่บาท เดี๋ยวป้าบีจะขอพักก่อนนะครับป้าบีจะขอพักก่อนนะครับ เดี๋ยว
อาป้าเท่าไหร่คะ
หลายคนด้วยเพราะว่า
40 บาทป่ะ นั่งไหนลูก นั่งไหน จ้างขา ให้กำลังใจ โอเค รอชมผลงานของเน่นะคะทุกคน มีบับเบิ้ลด้วยนะคะ
มันนวดน้ำตรงนี้
พอแล้วลูก อ้าวรูปเนเน่นะคะรูปเนเน่ ทำเองใช่ไหมคะลูกทำเองหรือเปล่าคะ สวยมากนะคะโอเค อยากเอากลับบ้านไปบอกพี่เอา ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ หนูจะถือใช่ไหมมาเอาเขายังไม่ใส่ค่ะ อ่ะไป อ่ะ โอเค ไปกินข้าวกันนะ เฮ้ย ทำยังไงลูก เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเราก็กลับบ้านนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรา ไปหาป๊าป๊านะคะ
จอดชั้นหนึ่งเลย เสื้อผ้า
นู่นป๊าป๊ามาแล้ว นี่เราเดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านนะคะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันแล้วนะคะวันนี้ จบทริปวุ่นวายวันเด็กนะคะ บอกป๊าดิลูก
ว้าว
ว้าวบอกป๊าที่มันคืออะไร
ชื่ออะไรนะคนนี้
ชื่อเนเน่ว้าว เจอกัน EP หน้านะคะเจอกัน EP หน้า บ๊ายบายเอา ที่จะ พอถือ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  ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ